สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ คันนี้สภาพแจ่มๆเลยครับ จัดไปครับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็น สองจุดสี่ V ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้แต่งสวยนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้ใหม่ แล้วก็ในส่วนของหน้ากับท้ายนี่เปลี่ยนเป็นตัวของ HYBRID นะครับ แต่ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เบนซินน้ำมันล้วนนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สมบูรณ์หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวเวสเกต ย่านนนทบุรีนะครับ บางใหญ่นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ ใช้ไปแล้วโดยประมาณนะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาครับ คันนี้ออปชั่นล้นเลยครับ สภาพสมบูรณ์มากๆครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์เป่าก้นด้วยนะครับ ก็เย็นสบายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องตัวก้นเปียกนะครับ นี่นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เป่าได้เลยครับ เนี่ยจะมีลมเป่าออกมานะครับ จากก้นเลยนะครับ เย็นสบายนะครับ มีม่านหลังนะครับ มีที่กดม่านหลังอยู่ไฟฟ้านะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนสองตัวนี้เป็นตัวปรับแอร์ครับ จากเบาะนะครับ ลองชมดูนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ก็ปรับไฟฟ้านะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ งามๆครับ จัดไปเลยครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ตกอยู่เดือนละประมาณคาดว่าจะ เจ็ดถึงแปดพัน นะครับ ตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้างนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ พนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่าดีงามมากๆนะครับ นี่ครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย มีม่านหลังไฟฟ้าดูหรูขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็มีม่านข้างนะครับสำหรับคนนั่งหลังก็จะดูพรีเมียมดีสุดๆเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ครับ ไม่ต้องทำเองนะครับเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ไปดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับ จัดทรงลงล้อมาให้แล้วครับงามๆสีสันดำดุเงาฉ่ำครับ วี ไอ พี สไตล์นี้ดูหรูแน่นอนนะครับ เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ จัดทรงไว้ให้ใหม่นะครับ เอาไปใช้งานกันเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบและไม่อยากแต่งเองไม่อยากทำเองนะครับ ถ้าท่านมีเงินดาวน์เข้าไปหน่อย ท่านก็จะผ่อนชิวๆครับ เดือนละประมาณ หกพัน โดยประมาณนะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหลังก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สามารถหาข้อมูลและเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลได้ครับ ในส่วนของ Camry นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้สวยครับ ถือว่าอึดมากๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota Camry นะครับ สังเกตได้นะครับจากรถสนามบินที่เป็นแท็กซี่นะครับ ใช้คันนึงก็เหยียบล้านเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ สภาพโดยรวมสมบูรณ์นะครับ แอร์ออโต้นะครับ เย็นเฉพาะซ้ายหรือขวาก็ได้ หรือจะเย็นข้างหลังเย็นข้างหน้าได้ครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ แบบนี้หาไว้ใช้งานสุดคุ้มนะครับ ได้ระดับพรีเมียมในราคา สามแสน ต้นๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อถึงเป็นล้านก็ได้นะครับ ใช้งานได้อึดทนใช้ยาวๆนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ดูหรูดูพรีเมียม ขับยังไงก็หล่อครับสำหรับ Camry ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของ Camry นะครับ รับรองว่าคันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อม